สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ กลับเข้ามาสู่โหมดของดูดวงรายเดือนนะคะ ดูล่วงหน้าก่อนใครนะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงของคุณนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนเมษายนนะคะ โชคชะตาวาสนาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ วันนี้หมอโบใช้ไพ่ทั้งหมด 5-6 สำรับด้วยกันนะคะ แน่นอนนะคะ เราก็จะเปิดไพ่เยอะหน่อยนะ ดวงรายเดือนจะเป็นแบบละเอียดมากสำหรับช่องนี้นะคะ โอเค คลิปนี้จะเป็นของเพื่อนๆชาววันจันทร์หรือคนที่มาส่องชาววันจันทร์นั่นเอง วันนี้ข่าวดีก็คือได้สำรับนี้มาใหม่นะคะ ก็จะเปิดให้สำหรับชาววันจันทร์ก่อนนะคะ โอเค อันนี้จะเป็น general reading นะ งานเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ ดวงแทบส่วนตัวของคุณเลยแหละ <laughs> แต่ก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะ โอเค แกะกล่องใหม่นะคะ น่าจะเป็นคลิปที่2 มาดูว่าโชคชะตาวาสนาของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์ทุกคนนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ เขาบอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็วาจาเป็นทรัพย์นะคะ เป็นคนที่บุคลิกดี แต่จิตใจอ่อนโยน เซนซิทีฟนะคะ เจ้าน้ำตา เป็นคนที่ใจอ่อนขี้สงสารคนนะคะ เลือกคบคนด้วย มาดูสิคะว่าดวงของคุณในเดือนเมษายนนะคะ ปีใหม่ไทยนะ สวัสดีปีใหม่ไทยไปเลยนะคะ ในคลิปนี้ขอให้ทุกคนมีแต่เรื่องราวดีๆนะ ก็ใครที่มีผลกระทบนะคะจากสงครามโลก <laughs> ไม่ใช่สงครามโลกนะ วิกฤตนะคะ ก็ขอให้แบบทุกอย่างสงบนะคะ คลี่คลายเร็วๆนะ จากการปะทะกันนะคะ ในสงคราม โอเค ขอให้ทุกอย่างดีขึ้นแหละ ไปกันเลยค่ะ เพื่อนๆชาววันจันทร์นะคะ ดวงของคุณจะเป็นยังไง เมษายนนะคะ ว้าว Three of Rods นะคะ Three of Wands ขึ้นมานะคะ มาดูซิว่าอะไรอีก ลืมใส่สร้อย <laughs> ว้าว Queen of Rods นะคะ ก็ Queen of Wands นั่นแหละ ไพ่พระพิฆเนศสำหรับนี้ก็มีความทรงพลังนะ คือเป็นรูปของพระพิฆเนศเยอะ อันนี้ The Magician ขึ้นมานะคะสำหรับเพื่อนๆวันจันทร์ ในเดือนเมษายน 2565 นะคะ ปีใหม่ไทย โอ้โห The Emperor มีแต่ไพ่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ Seven of Wands ว้าว หมอโบรู้สึกว่าจะเป็นเดือนที่ปังมากๆในเรื่องหน้าที่การงานของคุณนะคะ การเก็บเกี่ยวความสำเร็จ เก็บเกี่ยวเงินทอง เก็บเกี่ยวอะไรที่คุณแบบเฮ้ยสะสมมาในเรื่องที่แบบเฮ้ยเรารอคอยอย่างเงี้ย Page of Swords ขึ้นมานะคะ ไปสุดท้าย Ace of Pentacles ขึ้นมาค่ะ จะแปลกๆตาหน่อยเนาะ หมอโบก็จะกำลังสั่งมาอีกสำรับหนึ่งนะคะ <laughs> ช่วงนี้สะสมไพ่ตลอดนั่นแหละนะ ขอเสริม3ใบ ว้าว ในเดือนนี้คุณจะไปเกี่ยวข้องในเรื่องของหน้าที่การงานเยอะมากๆนะคะ หน้าที่การงานเยอะมากๆ ชาววันจันทร์ แล้วก็ความสำเร็จมันเกิดด้วยแหละนะคะ Nine of Swords Nine of Wands โอ้โห Ten of Pentacles นะคะ เงินมาเต็มๆรัวๆ ก่อนหน้านี้เหมือนคุณแบบ มีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมาแล้วนะคะ มีความสำเร็จในเรื่องของโอกาสหน้าที่การงานความมั่นคง คุณน่าจะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วแหละ คุณรู้อยู่แก่ใจนะคะ ว่าคุณแบบเฮ้ยมันมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมั่นคงได้ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่แค่รู้สึก แต่มันเป็นเรียวเลยแหละนะคะ คุณนะคะในเดือนเมษาหมอโบต้องบอกเลยว่าคุณจะมีข่าวดีเข้ามา ข่าวดีนั้นนะคะ มันเป็นในเรื่องของความรุ่งเรืองนะคะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานเกิดขึ้นอย่างมากมายแต่เป็นอีกหนึ่งสิ่งเหมือนกันที่ว่าคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไปเกี่ยวข้องกับการศึกษาการเรียนต่อ หรือว่าการให้ความรู้ หรือว่าโครงการโปรเจกต์อะไรต่างๆนานา ต้องบอกว่าความสำเร็จมันสุดยอดมากๆ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้คุณเหยียบไว้คือการเริ่มต้น บางคนเนี่ยจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆศึกษาหาความรู้นะคะ หรือเริ่มต้นงานวิชาการ หรือว่าคุณเข้าไปสู่การทำมันนะคะ ต้องบอกว่าความสำเร็จมันเกิดนะคะ คือ ต้องบอกว่างานคุณแบบรุ่งมากๆในเดือนเมษาชาววันจันทร์นะคะ แต่หมอโบรู้สึกว่าคุณจะพยายามแล้วก็โฟกัสมากๆ แต่มันเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะอยากจะศึกษาค้นหาค้นคว้าเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้หมดก่อนนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยอดทนนะคะ เพราะว่าละเอียดมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์1ใบเพียงออกมานะคะ อันนี้คืออะไรคะ ว้าว Completion ค่ะ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะคะ อันนี้คือพระตรีมูรตินั่นเองนะคะ พระตรีมูรตินะคะ เลิศเลอมาก ขอกดกระดิ่งนะคะ ชอบมากๆเลย เดี๋ยวนะคะ ขอเคลียร์ไพ่เพราะว่าไพ่เยอะ อ่ะ ทีนี้ขอ Heart Oracle ค่ะ 3 ใบเสริม มีอะไรจะเสริมเราไหม ว้าว Joy Stability นะคะ คือคุณน่าจะมี energy บางอย่างนะคะ ในเรื่องของความสุขวิ่งเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นสิ่งดีๆ ข่าวดีนะคะ Shoot your belt your back win or lose เอาละค่ะ ถ้าคุณพยายามที่จะต่อสู้ฝ่าฟันหรือสิ่งที่คุณทำน่ะ มันมีสองแง่สองแง่สองด้านไม่สองแง่สองง่ามนะ หมายถึงว่าไม่แพ้ก็ชนะ แต่หมอโบว่าคุณชนะ 100%เพราะคุณมีอะไรรู้ไหม คุณมี Six of Wands คุณมีหนึ่งดาบนะคะ คุณมี The Magician ความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของคุณนะ จะนำพาคุณให้แบบ completely นะคะ สมบูรณ์แบบทุกอย่างจะ perfect มาก ๆ ในเดือนนี้ ยินดีมากมายนะคะเห็นชัดกันเนาะหมอโบก็จะขายความเป็นแบบเห็นไพ่นะ เพราะหมอโบก็สอนไพ่นะคะ โอเค คอร์สไพ่ยิปซีเต็มแล้วนะคะ เบรกการลงทะเบียนรุ่น 7 ก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งรับสมัครรุ่น 6 ไป รุ่น 6 จะเรียนในเดือนเมษายนนี้นะคะ ซึ่งก็ครบเรียบร้อยไม่มีใครสละสิทธิ์แล้วนะคะ แล้วก็คนที่ทักเข้ามารอรุ่น 7 ก็คือเต็มพิกัดแล้วนะคะ คือเบรกไว้ก่อนในช่วงที่หมอโบจะรับสมัครรุ่น 7 ก็นู่นแหละมิถุนายนกรกฎาคมนะคะ ก็ค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งเนาะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะชาววันจันทร์เป็นยังไงบ้างในเดือนนี้ ก่อนหน้านี้หมอโบว่าคุณได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างมาในละตั้งแต่เดือนมีนาคม เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันส่อแววในเรื่องของความมั่นคงในชีวิตคุณมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของงานก่อน งานอย่างที่หมอโบบอกไป บางท่านจะมีโอกาสเริ่มงานเสริมนะคะ หรือคุณไปแข่งขันนะคะ หรือว่าจะปรับตำแหน่งแข่งขัน มีคู่แข่งหรือว่าสอบบรรจุงาน หรือแม้แต่แบบเฮ้ยมีคู่แข่งเยอะก็ตาม คุณจะมีชัยชนะนะคะ คุณได้รับพรที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในเดือนนี้คุณมีพลังงานเต็มเลยอะนะคะ พลังงานมาเต็มเลยนะคะ ไม่แพ้ก็ชนะนี่น่าจะชนะเต็มๆนะคะหนึ่งดาบมาสองใบเลยนะคะ เอาละค่ะ แต่หมอโบรู้สึกว่าคุณจะใส่ความพยายามของคุณเต็มที่ มันมีบางอย่างที่ท้าทายนะคะ มันมีบางอย่างที่ท้าทาย แต่มันก็เป็นความสำเร็จที่คุณเก็บเกี่ยวเอาด้วยนะคะ มีการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยจะดีมากๆนะคะ การพัฒนาการศึกษาอะไรบางอย่างในเดือนนี้ เอาไปต่อยอดในการใช้ประกอบกับการทำงานของคุณได้ดีมาก ใครที่ทำงานค้าขายนะคะ ก็ดีเช่นกันนะคะ คุณเห็นเงินไหมเงินมาเต็มเลยนะคะ <laughs> เงินมาเต็มที่เต็ม10เลยนะคะ การเงินของคุณต้องบอกว่าเฮ้ย I celebrate everything I achieve นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้ในเดือนนี้จงแบบเฉลิมฉลองนะคะ กับความสำเร็จของคุณในเดือนนี้ได้เลยนะคะเนาะมี Knight เข้ามาสองใบนะคะ อันนี้หมายความว่าอะไร หมายถึงว่ามันเป็นเดือนที่คุณ challenge คุณ คุณใช้พลังกายพลังใจพลังมันสมองสติปัญญาของคุณน่ะนะคะ เพื่อที่จะทำสิ่งที่คุณจะทำอ่ะสิ่งนั้นน่ะในเดือนเมษาเนี่ยบางคนน่ะขอ เปิดเสริมแล้วกันการงานนะคะ มีโอกาสมากเลยนะที่คุณจะได้เริ่มงานบางอย่างนะคะ หรือการเริ่มของคุณมันมีชัยชนะรอคอยอยู่ก็คือความสำเร็จนั่นเอง ใครที่ทำงานประจำใครที่ทำงานประจำนะคะ บอกเลยเป็น The Sun มีชื่อเสียงมีโชคลาภมีแบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในเรื่องของการงาน หรือแม้แต่คุณรอคอยงานอยู่คุณก็จะได้งานนะคะ งานประจำมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเงินเดือนเพิ่มนะคะ เลิศมากมาย ใครที่จะไปจับงานเสริมสิ่งนี้นะคะ คุณมีโอกาสนะคะ เงินก็จะเข้ามามากกว่าหนึ่งทางแน่นอน การเงินจะเข้ามามากกว่าหนึ่งทางนะคะ ใครที่ทำอะไรที่เป็นประจำประจำอยู่นะ จะรุ่งเรืองมากๆนะคะ สิ่งนี้จะตอบโจทย์ให้คุณ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดีมากๆ คุณเห็นไหม ใบเดียวกันไหมอ่ะ เหมือนจะใบเดียวกันเลยเนาะ <laughs> นะคะ เอาละค่ะ ซึ่งอันนี้มายืนยันว่าการงานของคุณบางคนจับงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะ คุณจะทำได้สำเร็จนะหมอโบดีใจด้วยนะคะ คุณจะทำได้สำเร็จ The Sun มายืนยันนะคะ The Sun มายืนยัน The Lover The Hierophant ไพ่ Major Arcana มายืนยัน3ใบ ต้องบอกว่างานของคุณจะไปถึงจุดสุดยอดมากในเดือนเมษา แล้วรู้ไหมเดือนเมษามันเป็นปีใหม่ไทยด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว้าว shift energy ของคุณนะคะ คุณจะเข้าไปสู่การแบบมีความสุขกับสิ่งที่ฉันได้รับอ่ะ ใครที่รองานได้งานแน่นอน ใครที่รอคอยงานได้งานแน่นอนนะคะ มีอะไรที่ควรระวังไหม ไม่มีไพ่ positive มากๆนะคะ ถ้าจะต้องระวังระวังในเรื่องของคำพูดคำจาเท่านั้นเอง ซึ่งหมอโบไม่ห่วงชาววันจันทร์เป็นคนพูดจาดีอยู่แล้วนะคะ อ่อนน้อมถ่อมตนจะทำให้เรายิ่งรุ่งเรืองนะคะ ทีนี้มาการเงินค่ะ การเงินเป็นไงบ้าง การเงินใช้เงินเก่งอยู่นะ คุณเนี่ยใช้เงินเก่งอยู่นะคะ แต่คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณหาเงินเก่ง ต้องบอกเลยว่านอกจากข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานมาแล้วนะหมอโบรู้สึกว่าเฮ้ย ความสามารถของคุณจะนำพาในเรื่องของการเงินมาให้คุณได้เยอะมากๆนะคะ การเงินขอดูการเงินเสริมหน่อยค่ะ จะมีโชคมีลาภไหมจ๊ะ อุ้ย Hermit ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค หรือว่าการเงินของคุณ คุณจะได้รับนะคะ การชี้นำนะคะ ในเรื่องของการแสวงหา หรือว่าการหาเงินหนทางการหาเงินได้นะคะ อุ้ยได้โชคค่ะได้ ยังไงก็ได้ค่ะ มีโชคลาภค่ะ The Wheel of Fortune มากับ Hermit นะคะ คือมีโชคลาภแน่นอนในเดือนเมษาเนี่ย การเงินต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกหรือ ความอยากได้อยากมีของเรานะคะหรือว่าอะไรที่มันกวนใจจุกจิกจุกจิกมีคนมายืมบ้างมาขอบ้างหรือจ่ายเรื่องเล็กๆน้อยๆให้กับคนอื่นบ้างอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะ อ่ะทีนี้น้องๆอ่ะเราไปดูกันที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณนะคะแล้วก็ไล่ๆไปเลยใจความหลักที่สำคัญมีอะไรบ้างนะคะอันนี้คือหมายเลข ว้าว หมายเลข21นะคะถ้าเปรียบเป็นเมเจอร์ก็จะเป็นไพ่ The World นั่นเองนะคะคุณได้ความสมบูรณ์แบบพระตรีมูรตินะคะ พระตรีมูรตินะคะพระตรีมูรติหมายความว่าอะไรคือคุณจะทำการสิ่งใด ก็ตามนะคะสิ่งใดที่แบบทำไว้มันจะสำเร็จนะคะคิดสิ่งใดจะสมปรารถนาใครน้องๆนักศึกษานะคะน้องๆนักศึกษา ที่เกิดวันจันทร์นะคะ คือ มีความก้าวหน้าในเรื่องของการเรียนมากๆถ้าสอบชิงทุนหรืออะไรเงี้ยก็จะสำเร็จนะคะมีความเป็นไปได้อย่างสูงจะสมหวังคะแนนดีอะไรอย่างเงี้ยนะ การงานแน่นอนค่ะมีแต่รุ่งกับรุ่งมีความมั่นคงมากในเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเจ้านายเห็นในผลงานของคุณงานที่คุณทำไว้โฟกัสไว้โปรเจกต์โครงการอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้นะคะมันจะบรรลุนะคะมันจะบรรลุนะคะแต่สิ่งที่คุณทำไม่มีใครทำแทนได้นะน่าจะเป็นคุณคนเดียวนะคะศักยภาพของคุณคนเดียว นะคะมีคนสนับสนุนเยอะมากนะคะแล้วก็ ความสมหวังในเรื่องของงานมันเยอะบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของที่ทำงานหรือว่าที่อยู่ก็ได้นะคะในลักษณะของ งาน บางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจนะคะหรือว่านำเข้าส่งออกหรือบางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศงานท่องเที่ยวหรือโรงแรมนะช่วงนี้ก็จะแบบเด่นเช่นกันนะคะถ้าคุณไปสมัครคุณก็มีโอกาสที่จะได้รับแบบพิจารณาเนาะ อ่ะเงินมีโชคลาภนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งการเงินมีโชคลาภฐานะความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นนะคะถึงขั้นร่ำรวยได้การลงทุนหรือการขยับขยายสิ่งต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศนะคะมันไหลลื่นได้ดีมากๆในเดือนนี้ผลตอบแทนที่มันคุ้มค่ามีโชคลาภมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ข่าวดีมาปุ๊บตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะนะสุขภาพนะคะใครที่เจ็บป่วยอยู่นะคะคุณจะมีพละกำลังมากขึ้นจะกระฉับกระเฉงมากขึ้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะในเรื่องของสุขภาพบางคนนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้แบบเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจนะคะหรือว่ามี ได้พบปะกับผู้คนเยอะแยะมากมายในเดือนนี้ถ้าไม่ติดโควิดนะ การเดินทางต่างประเทศนี่ก็มีการได้อาจจะได้ข่าวเหมือนกันนะคะในเรื่องของการเดินทางด้วยนะ ทีนี้เรามาดูว่า ความรักล่ะทุกเรื่องดีหมดเลยความรักเป็นไงบ้าง ความรักนะคะ True Love ค่ะ ความรักนี่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันสมหวังอ่ะ จะเจอคู่แท้ละค่ะรักแท้ จะเจอรักแท้ได้นะคะที่เหมาะสมกันแล้วก็ สามารถคบหาดูใจกันได้นานๆด้วยนะคะสำหรับคนรักที่รักกันอยู่ หรือใครที่โสดมีโอกาสที่จะได้เจอเช่นกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอ ส่วนความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะคะ ที่มันผิดหวังหรือว่าไม่ได้ดั่งใจหรือว่า มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ ไม่ว่าจะรักกันแค่ไหน แต่สถานการณ์มันไม่ทำให้เราได้คบกันได้ มันอาจจะต้องจบ หรือว่าคุณอาจจะต้อง free yourself ออกมา ไม่แพ้ก็ชนะนะคะ แค่นั้น นะคะ เราก็อาจจะต้องยอมรับจุดนี้นะคะ แค่เรื่องเดียว ส่วนเรื่องอื่นของคุณนะดีมากมายนะคะ ดีมากๆ free yourself ออกมานะคะ จากสถานการณ์ที่ไม่ดีซะ นะคะ ถ้าคุณรู้ว่า เฮ้ย มันไม่โอเคนะ อย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สุดท้ายนะคะ เมสเสจจากพระพิฆเนศถึงคุณ ให้ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่หมอโบบอกไป นะคะ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เปิดใจนะ เพราะสิ่งดีๆ ข่าวดีรอคอยคุณอยู่ในเดือนนี้นะคะ empowerment สุดยอดมากๆนะคะ บางท่านจักระที่3ของคุณได้เปิดแล้วนะคะ priority นะคะ ในเดือนนี้อย่างที่บอกคุณอาจจะ busy วุ่นวาย เป็นช่วงที่แบบว่าเฮ้ยงานเยอะหรืออะไรเยอะมากๆ คุณควรที่จะจัดลำดับความสำคัญนะคะ ของอะไรมาก่อน อะไรมาหลังอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ อะไรควรที่จะทำก่อน อะไรควรที่จะทำทีหลังอย่างเงี้ยนะคะ อีกหนึ่งสิ่งของคุณคือ มองไม่เห็น อันนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการเสริมอำนาจนะคะ บางคนเนี้ยต้องบอกว่าจักระที่3ของคุณเปิดแล้วนะคะ เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย มีคนนับหน้าถือตานะคะ รู้สึกว่าทำอะไรเหมือนมีบารมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มีบารมีมากขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ หรือบางคนนะคะคำแนะนำเสริมนะคะ อาจที่จะ นั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิแล้วก็พัฒนาจักระที่3ของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำเสริมนะคะ มาดูคำแนะนำเสริม ขอสำรับนี้1ใบนะคะ วันที่ดีที่สุดของคุณก่อน วันที่ดีที่สุดของคุณนะคะ วันที่ดีที่สุดของคุณในเดือนเมษายนคือวันอาทิตย์นะคะมีวันอะไรบ้าง มีวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็มีวัน อังคารนะคะ วันอาทิตย์ วันอังคาร แล้วก็ วันพุธ โอ้โห หลากหลายวันมากนะคะ อาทิตย์ อังคาร พุธนะคะ เป็นวันที่ดีของคุณ นะ อ๋อต้องบอกว่าการงานของคุณรุ่งเรืองมากๆนะคะ การงานของคุณรุ่งเรืองมากๆ <laughs> ในเดือนเมษาปีใหม่นี้นะคะ คุณได้อะไร Taking care of myself is a radical act of love นะคะ จักรวาลนะคะ ก็อยากให้คุณนะคะ take care ดูแลตัวเองดีๆนะคะ ไม่ว่า ทางร่างกายหรือจิตใจอะไรก็ตาม ในช่วงนี้ก็อย่าลืมนะคะ ก็คือข่าวสารบ้านเมืองก็คือเยอะมากนะคะ ฟังแล้วชมแล้วก็คือต้องใช้วิจารณญาณอย่าแบบเครียดคิดมากด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นห่วงนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญของคุณก็คือควรที่จะดูแลตัวเองดีๆ ดูแลตัวเองเยอะๆมากๆเลยนะคะมีอะไรอีกที่อยากจะทิ้งท้ายก่อนที่เราจะไปกันแล้วนะคะ มีสิ่งใดที่สงสัยไพ่ positive ถ้าไพ่ negative หมอโบจะเปิดเยอะกว่านี้นะคะ เนาะไม่มีอะไรค่ะ ความรักสำหรับสายโสดนะคะ คุณสามารถที่จะเจอใครสักคนได้ในเดือนนี้นะคะ คนคนนั้นน่าจะเป็นคนที่มีอายุห่างคุณ 5-7 ปีได้นะคะ เขาอาจจะเป็นธาตุลมธาตุไฟก็ได้นะคะ หรือดีไม่ดีมีคนกำลังแอบชอบคุณอยู่ก็ได้นะคะสำหรับความรักสายโสดสำหรับคนที่มีคู่อยู่ความรักดีมากงดงามมากช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีอะไรก็หันหน้าเข้ามาเจรจากัน ส่วนเรื่องที่ปังที่สุดของคุณในเดือนนี้คือเรื่องของการงานหน้าที่การงานรุ่งเรืองนะคะ มีชื่อเสียงมีงานเสริมจับงานจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะคะ นี่คือบทสรุปของคุณนะ ก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ส่วนเลขนำโชคของคุณนะคะ เลขนำโชค เลขมงคลแล้วกัน ไม่ให้บอกไปเสี่ยงนะ หมายถึงว่า เป็นเลขที่เหมาะนะคะ อย่างเช่นถือว่าเป็นเลขดวงดีของคุณแล้วกันในเดือนเมษายนมีอะไรบ้างขอดูหน่อยสิ หยิบมาหนึ่งเล่มนะคะ เดี๋ยวนะ เลขของคุณนะคะ มีเลข1นะคะ มีเลข1เลข7 1นะคะ7กับ1อะนะคะ โอเคนะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีกรุณาพิมพ์ว่าขอบคุณ ความสมบูรณ์แบบของชีวิต ขอบคุณข่าวดี เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ความเจริญรุ่งเรืองเป็นของฉัน ฉันมีความสุข และสำนึกรู้คุณ กับสิ่งที่ฉันได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ สุดยอดมากๆ ชาววันจันทร์นะคะ ขอให้คุณทุกคนจงโชคดี อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์แบ่งปันไป เพื่อเป็นการเสริมเสบียงบุญให้คุณนะคะ ให้คุณมีมากยิ่งขึ้นนะคะ กดไลค์ไม่พอ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ